อ่ากลับมาต่อกันกลับมาต่อกัน รอบนี้ต้องเอาให้ได้ เพราะว่า ต้องจบภายในสองคลิป อ่า
For the dragon.
แป๊บนึงผมดีเสียงแป๊บนึงครับ โอเค เราต้อง เราต้องมีชัย
Yes, master.
เราต้องมีชัย เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะเล่นแต่ซามูไรตานี้
Moving.
ข้าวพันสอง เอ่อ
Yes.
ต้อง อ่า
All right. Right.
โอเค ทัพเราต้องมีปืนบ้าง มีคนยิงปืนบ้าง ไม่ใช่จะมีแต่ซามูไรอย่างเดียว
Yes.
อ่า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
I'm going.
ก็ต้องมีพยาบาล เกอิชา อ๋อ น่ะ อะไรวะ เอาแล้วเหรอ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น กลับฐานมาก่อน กลับฐานมาก่อน
For the dragon.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Yes, master.
ให้มันเข้ามา ให้มันเข้ามา อ่า เรียบร้อย นี่ยังไม่ได้บุกเลยเนี่ย แม่งตอดเก่งจริงๆ
For the dragon.
แต่รู้สึกว่าไอ้นี่เราตายนะ เอาออกก่อน
Right.
ม้ามา เก็บม้า ม้าไม่มีแล้วอ่ะ ม้าไม่มี ม้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
I'm going.
มาเป็นเกอิชานี่มา ข้าวเต็มว่ะ อ่า อันนี้คืออะไร ปราสาทปะใช่ไหม ตัก อืม อ่ะ คนนึง
Going.
เอาสิ เหยียบมัน เหยียบหน้ามัน เหยียบหน้ามัน เฮ้ย ทำร้ายผู้หญิงฮะ มันทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ไม่ถูก เออ ผู้หญิงขึ้นม้ามา
Going.
อ่ะ โอเค
The servant obeys. Yes.
ดูซิว่าเรามีหยินหยาง เอาใครดี เอา อ่า เลือกไม่ถูก ไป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 
Of course.
ไปช่วยกันตักข้าวเหมือนเดิม
Yes, sir.
อืม ไหนดิ ม้าป่ะน่ะ อ่า
I follow the dragon.
มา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  โอเค ปรับ
For the dragon. Yes, Lord.
เป็นทับหนึ่ง
Yes.
อ่า ส่วนตรงนี้
As you command.
เป็นทับสองไว้เสริม
For the dragon,
เออ
as you will.
ทับหนึ่งเนี่ย โอเค ไม่มีมาว่ะ โอเค มานี่มา
Moving. Yes.
วิ่ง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 
Yes, master.
ทับหนึ่ง โอเคครับ
Right.
จริงๆอยากได้ปืนมากกว่านะ เออ อันนี้อ่ะ อ่อน
All right.
ๆ ข้าวดี
I follow the dragon. Yes, sir.
เดี๋ยวเรารอนำทัพ มีพระสงฆ์ด้วย อ๋อ ต้องซ่อมก่อนนะเนี่ย
Yes.
ม้าหนึ่ง เอ่อ ม้าหนึ่ง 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 ให้ผู้หญิงดิ
Yes.
อ่า เกมยาวนะ โอเค
For the dragon.
อันนี้คือเป็นเหมือนแบบทีมสอง เป็นกองหนุนกองหนุนไม่ใช่เองอ่ะ เออ ไปอยู่ตรงนี้
Yes, Lord.
อ่า เออ <laughs> ไหนดูหน้าดูตาดิ
For the dragon.
เออ
We are out of water.
ใช้ได้ เอาน้ำหมด
We are out of water.
น้ำหมด น้ำหมดจ้ะ What โอเค โอเค โอเค
All right.
พอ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  เดี๋ยวไปบุกมันบ้าง
You tell, I go.
ไป
Right, yes.
ได้ปะวะ ไป ไป หนึ่ง จัดทีบมัน เออ ได้ปะวะ
As you command.
ตกม้าเลยห่า ผู้หญิงตายเลย ดูดิ
Oh, yes. Yep. The servant obeys.
Of course.
Yes, Lord.
ตายเลย ตายห่าเลย ตายห่าเลย
All right.
ข้าวพอแล้ว
I follow the dragon.
โอ้เรามีกำลังพลน้อยจังวะ
For the dragon.
For the dragon.
โอเดอะดากอน
Yes.
เอาใครออกมา อยากได้คนเนี้ย กาลิ กาลิน
Yes. Yes, sir.
เดี๋ยวข้าวหมดค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำแล้วกัน
The servant obeys.
เออ
Yes.
วิ่งมา
Moving.
เองลงจากม้า ให้ผู้หญิงขึ้น
Lead the way.
เออ
As you command.
Yes, Lord. The servant obeys. Yes, master.
Yes.
ลงจากม้า
I follow.
โอเค
Going.
ทีมสอง บายค่อยๆบุก
Of course.
บีบมา
Yes, Lord. For the dragon. Yes, Lord.
หนึ่ง หนึ่งมานี่
Yes.
สองมานี่
As you command.
ปิดไว้ ผู้หญิงอีกเหรอ
Moving, going, lead the way.
อ่ะ ปิดช่องไว้
Moving. For the dragon.
We prevail.
ไป โอ้ มัน ขึ้นมา นี่ ไหนดูดิ
The servant obeys.
ทีมหนึ่ง ทีมสอง โอเค
As you will.
ดูดิ มันมาอยู่ตรงไหนกันวะ
Yes.
On my way.
เออ มาแล้ว เรียกม้ามา มาวิ่งมาจากไหน มาต้องวิ่งมาดิ นี่ ขึ้น
Yes, Lord. Right away.
ตามเข้าไป มีไหม
Moving.
Of course.
มีไหม โอ้โห หมาป่า
Yes, Lord.
เมืองนี้
As you command.
ไม่มีเว้ยเฮ้ย
Moving. For the dragon. Yes, Lord.
On my way.
Yes. Moving.
For the dragon.
Yes, Lord.
วิ่งไป ตามเขาไป ไม่มีอ่ะ อ่ะ พ่นไฟอ่ะ คิงดราก้อนมันก็เกือบดีนะ
Of course. Right.
อ้าว มาดิ
As you command.
นำทางมา มีไหม
Of course. As you will.
เจอไหม อยู่ไหนกันหมดวะ
Of course.
นี่ปะวะ แถวนี้ปะวะ เดี๋ยวล้อมไปเรื่อย ไป
For the dragon.
แหม เดินเชื่องช้างกันจริงๆ อ้าว เจอเว้ย ชาวนา
As you will.
เตรียมตัวละ
As you command.
เดี๋ยวนะ ใจเย็น
Yes.
<laughs>
I move.
ตั้งก่อนเลยตั้งป้อมรอเลย
I'm moving. You tell, I go.
Of course.
นี่แหละ
I go.
เจอแล้ว
Yes, I move.
ใช่ไหม เจอไหม
Yes, I move.
เดินมาดูใกล้ๆดิ ไม่เจอเว้ย แล้วมันวิ่งวิ่งมาจากไหนอะ
Yes, Lord. For the dragon.
เฮ้ย มาอีกแล้ว เดี๋ยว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 มันบุกมาแล้ว เดี๋ยวนะ รู้แล้ว
Yes, master.
As you command.
กลับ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 ด่วนกลับด่วน เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน
Already there.
ทันไหม
Yes.
As you will.
นี่ไง ทันไหมเนี่ย โอ้โห มาตีอะไรกัน ซอกหิน ได้ไหม โอ้ มาละ สุดยอด เจอละทีนี้ รู้แล้วมาจากไหนกัน เดี๋ยวขอปั๊มเลือดอีกสักนิดนึง แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกม้าปะวะ
Right away.
คุ้นๆเหมือนมีคนตายนะ
The servant obeys.
เออ ลงจากม้า ลงจากม้า อืม ให้มันได้อย่างนี้
Yes.
โชกุนขึ้นม้า เรียกเป่าเรียกม้ามาตัวหนึ่ง เอ้า สุดยอด
Yes, sir.
มาแล้ว กองกำลัง
Sizzling. Of course.
อ่า ท่านคนนี้ขึ้นเลย
Of course.
Moving.
แยกไปก่อนดิ คนหนึ่ง ทีมหนึ่ง
I'm going.
เร็วๆเร็วดีครับ ลุง
Fire me up.
ไปเลย
Yes,
มันอยู่นี่แหละ
for the dragon.
Moving.
Of course.
มันอยู่ไหนวะ
The servant obeys. For the dragon. I'm smoking.
ไม่เจอเว้ย ดันมา ดันมาเรื่อย
Yes, Lord. I'm going.
เรามีทัพอยู่สามสิบนะตอนนี้ ไม่เจอ
Yes, master. Of course. Yes, Lord.
มันอยู่ไหนวะ แถบแมปมันใหญ่ไปหน่อย
Yes, master.
As you command.
ไม่เป็นไรเราไล่หมดละ
For the dragon.
จะได้จะได้จะได้รู้ว่าตรงนี้ไม่มี
I'm going. Fire me up.
Of course.
อ่ะ เกิดมาอีกหนึ่ง โอเค โอเค ข้าวจะหมดแล้ว เปลี่ยนเป็นรดน้ำ
Right.
ตึม ดูดิ มีเปล่าวะ อ่ะนั่นไง นั่นไง ม้าพยศได้ไง
Yes, master.
ม้าพย ศ
You are wise.
นี่ไง นี่ไง เจอแหละ เจอแหละ แหล่งที่มา มานี่
As you will.
ไหนขอชมผลงาน อ้าว ไปเลยบุกเลย เอ้า มันก็ ถล่ม ยิงไป ยิงไป เอาดิ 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 เฮ้ย ตาย เรียบร้อย ป้อม ป้อม เออ สอง ขึ้นมาก่อน
For the dragon.
ไม่ทัน
Yes, Lord.
เฮ้ย เฮ้ย มันมีทัพมาเว้ย อืม ใช้ได้เว้ย โอ้ สงครามนี้ ช่างยิ่งใหญ่ สงครามนี้ช่างยิ่งใหญ่นะ กลับฐานก่อน โอเค ค่อยๆมา
Yes.
นี่ใครนะ ถ้าเอานี่เข้าไปได้อะไร
Yes. Moving.
สี่ป่ะ สี่ตัว
Our rice has run out. Dragon.
อ่า ก่อนจบครับ จะได้จบคลิปกันไปก่อน ยืน บ๊อบ ครบสี่ เออ แล้วไงอ่ะ ทำไงวะ งั้นเดี๋ยวไว้ คลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้เดี๋ยวรอท่านๆเขาเกิดก่อน โอเคครับ ก็สิบเจ็ดนาที ไม่อยาก ไม่อยากนานไง ถ้านานปุ๊บเดี๋ยวจะไม่หนุก
Yes, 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 sir.
โอเคนะครับ
Yes.
เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าไอเนี้ยมันจะทำยังไง โอเคนะ โอเคครับผม งั้นไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Our rice has run out.